สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Basic Java Programming สำหรับในขั้นตอนนี้ครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าไปนะครับในการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Java เราจะมาปูพื้นฐานนะครับที่เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ การเขียนโปรแกรมเองก็จะมีรูปแบบและมีวิวัฒนาการนะครับ ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีแล้วก็การพัฒนา ซอฟต์แวร์ที่เป็นประเภทของคอมไพเลอร์หรือว่าตัวแปลภาษาต่างๆนะครับ การเขียนโปรแกรมนะครับก็จะมีทั้งในส่วนของการที่ เป็นภาษาในยุคแรกนะครับ หรือว่าภาษาที่เป็นลักษณะของการทำงานกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นศูนย์กับหนึ่งต่อมาก็จะมีการพัฒนาภาษาคอมพิวเตอร์ในยุคที่สองนะครับ ก็คือการเขียนภาษาที่จะติดต่อกับไมโครโปรเซสเซอร์ต่างๆ หรือว่าการใช้ภาษา Assembly นะครับ ภาษา Assembly เองก็ยังสื่อสารแล้วก็ ทำความเข้าใจยากนะครับ จึงมีการพัฒนาภาษาคอมพิวเตอร์ขึ้นมาในยุคที่สาม ซึ่งจะเรียกว่า traditional programming หรือว่า procedure programming หรือว่า structure programming นะครับ และก็มาถึงในยุคของ โอ โอ พี หรือว่ายุคปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมลักษณะของเชิงวัตถุ ซึ่ง Java เองก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับการเขียนโปรแกรมในลักษณะของเชิงวัตถุ โดยที่เราจะทำการปูพื้นฐานนะครับในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ หรือว่า Object Oriented Programming นะครับทำการเรียนรู้ ไปทีละส่วนนะครับ จนเข้าถึงตัว Java และการใช้ Java ในลักษณะของ การเรียนรู้โครงสร้างภาษาของ Java รวมทั้งในเรื่องของการ ใช้ Java เขียนโปรแกรมในลักษณะของ โอ โอ พี โอเคครับ ก่อนที่จะมาเป็นภาษาในลักษณะของ โอ โอ พี นะครับ ซึ่งเป็นภาษาในยุคที่สี่นะครับ ภาษาที่เป็น โอ โอ พี ในยุคที่สี่ ถูกเข้ามาแทนที่การเขียนโปรแกรมในลักษณะ Traditional Programming นะครับ หรือว่าการเขียนโปรแกรมแบบ Structure Programming ซึ่งเป็นการเขียนโปรแกรมแบบเดิม การเขียนโปรแกรมในรูปแบบเดิมก็จะมี จุดบกพร่องนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เราก็จะทำความรู้จักกับ การเขียนโปรแกรมในรูปแบบเดิมว่ามีจุดบกพร่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ นำ โอ โอ พี มาเพื่อที่จะแก้ไขจุดบกพร่องเหล่านั้นนะครับ เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างการเขียนโปรแกรมในภาษาที่เป็นรูปแบบ ในยุคที่สามนะครับ หรือว่า Third จี แอล กับ โอ โอ พี หรือว่าภาษาในยุคที่สี่ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ลักษณะของภาษาในยุคที่สาม หรือว่าอาจจะเรียกว่า traditional programming structure programming หรือ procedure programming ก็คือภาษา C นะครับ ภาษา Basic ภาษา Pascal เป็นต้น สำหรับในกลุ่มของ Object Oriented Programming นะครับ ก็จะเป็นภาษาเชิงวัตถุ ก็จะมี C Sharp นะครับ Java Visual Basic เป็นต้นนะครับ ทางซีกซ้ายนี้ก็คือแนวความคิดนะครับ การเขียนโปรแกรมในลักษณะแบบ traditional programming นะครับ ทางขวามือก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมในลักษณะของ โอ โอ พี การเขียนโปรแกรมแบบ traditional programming หรือว่าภาษาในยุคที่สามนะครับ ก็จะมีการกำหนดขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ ต่อจากนั้นก็จะเขียนโปรแกรมหรือว่าออกแบบเป็น procedure นะครับ แล้วก็ compile และโหลดลงสู่หน่วยความจำ แต่ภาษาในยุคที่สี่นะครับ ทางขวามือก็จะเป็นการกำหนดปัญหาออกเป็นองค์ประกอบที่เป็นลักษณะของวัตถุหรือว่า object และเช่นเดียวกันครับก็มีการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ หรือว่า Object Oriented Programming นะครับ Compile Interpreter ลงไปสู่หน่วยความจำเพื่อที่ให้ทำงาน ข้อแตกต่างกันก็คือรูปแบบของการเขียนโปรแกรมและมุมมองสำหรับขั้นตอนของการแก้ปัญหาในการออกแบบนะครับ ออกแบบขั้นตอนกับออกแบบลักษณะของเชิงวัตถุ เราดูการออกแบบในลักษณะของภาษาในยุคที่สาม หรือว่า Procedure Programming Traditional Programming Structure Programming นะครับ สามารถที่จะเรียกได้ขึ้นอยู่กับจะเรียกแบบไหนนะครับ ซึ่งการเขียนโปรแกรมแบบเดิมหรือว่ายกตัวอย่างเช่นการเขียนโปรแกรมแบบใช้ภาษา C Basic หรือว่า Pascal นะครับ ก็จะแบ่งโปรแกรมออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือ Main Program นะครับ Main Program ก็จะมี Data หรือว่าข้อมูลหรือว่าตัวแปรนะครับ เป็นส่วนประกอบ ต่อจากนั้นก็จะมีการสร้างโปรแกรมย่อยนะครับ หรืออาจจะเรียกว่าฟังก์ชัน หรืออาจจะเรียกว่า procedure โดยที่ Data ที่ประกาศอยู่ภายในโปรแกรมเหล่านั้นก็จะถูกเรียกโดยโปรแกรมย่อยต่างๆนะครับ ออกแบบและใช้งานข้อมูลในฟังก์ชันย่อย และมี Data ใน Main Program นะครับ มีโปรแกรมหลักนะครับ อาจจะมีการใช้ข้อมูลหรือว่า Data หรือว่าการประกาศตัวแปรนะครับ เป็น global โปรแกรมย่อยก็จะเข้ามาเรียกในส่วนของ global data นะครับ โปรแกรมย่อยที่สอง หรือว่าฟังก์ชันที่สองนะครับ ก็จะทำการเรียกเข้ามายังโปรแกรมหลัก มีการใช้งาน global data มีการใช้งาน local data นะครับ และโปรแกรมย่อยโปรแกรมที่สาม ก็จะเรียกเข้ามาใช้งานนะครับ ซึ่งก็จะมีการเรียกเข้ามาใช้งานตลอดนะครับ มีการเรียกอัปเดต Data ต่างๆนะครับ ในลักษณะของการเขียนโปรแกรมในยุคที่สาม ซึ่งแบบเดิมครับ Data มีการประกาศใช้ทั่วทั้งโปรแกรมนะครับ เป็นการประกาศแบบ global จะเห็นได้ว่าโปรแกรมย่อยต่างก็เรียกข้อมูลจากโปรแกรมหลักเดียวกัน อาจจะทำให้เกิดปัญหาการเปลี่ยนแปลงค่าของตัวเลขเดียวกัน หรือว่าข้อมูลเดียวกัน ส่งผลเสียต่อการควบคุมการเปลี่ยนแปลง Data ของโปรแกรมนะครับ ยากต่อการแก้ไขโปรแกรมนะครับ ซึ่งนักพัฒนาในยุคเดิมก็จะพบกับความยากในการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขข้อมูลต่างๆ หรือว่าการอัปเดตโปรแกรมนะครับ จึงมีภาษา โอ พี เข้ามานะครับ เป็นการพัฒนาเชิงวัตถุนะครับ เพื่อที่เข้ามาแทนที่แบบเดิมนะครับ ซึ่งแบบเดิมก็อาจจะมีมีตัวอย่างอย่างภาษา C นะครับ ภาษา Basic หรือว่าภาษา Pascal การเขียนนะครับ ก็จะ เขียนในลักษณะของมี main program นะครับ มีการประกาศ Data ใน main program แล้วก็มีโปรแกรมย่อยหรือว่าฟังก์ชันย่อยมาเรียกอัปเดต Data ต่างๆนะครับ ส่วนขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเกริ่นนำนะครับ ในเรื่องของการเขียนโปรแกรม ซึ่งก็มีวิวัฒนาการมา สี่ ยุคนะครับ ตามเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีทางด้านฮาร์ดแวร์เอง แล้วก็ซอฟต์แวร์เองก็มีเทคโนโลยีเช่นเดียวกัน ซึ่งก็จะแบ่ง ยุคนะครับออกเป็นทั้งหมด สี่ ยุคนะครับในปัจจุบัน โดยที่นะครับ ภาษาในยุคที่ หนึ่ง และยุคที่ สอง นั้นนะครับ ความคล้ายคลึง กับการสื่อสาร เป็นยุคเริ่มต้นนะครับ ยังไม่มากพอจนมาถึง traditional programming นะครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกับภาษามนุษย์มากยิ่งขึ้น เราก็จะมีการเขียนโปรแกรมลักษณะของ traditional นะครับ หรือว่า structure หรือว่า procedure ที่ได้มีการอธิบายไปนะครับ แต่ยุคที่ สี่ ซึ่ง ความโดดเด่นอยู่ที่ OOP นะครับ ซึ่ง Java เองก็ มีคุณสมบัติเต็มที่ที่จะรองรับการทำงานแบบ OOP ครับ ขอบคุณครับ